เจอเหล็กแล้ว
ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับพวกกับผมนะครับกับโตเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกับน้องๆกันนะครับ
โอเคโตเกมเมอร์ก็ถ่ายแล้วนะครับเออโอเคเดี๋ยววันนี้
บอกพอดีผมกำลังอัดคลิปอยู่กับอ้า gamer ที วี จี เอช ไอเกมเมอร์ที
อ่ะเกมเมอร์ทีวีทีเอสเลยเหรอ
ไอไอเกมไอเกมเมอร์ทีวีจีเอช
อาร์เกมเมอร์
อาร์เกมเมอร์
อาร์เกมเมอร์ที
ใช่ครับอาร์เกมเมอร์
อ๋อ
ไอเกมเมอร์ทีวีจีเอชแล้วผมก็อยากถ่ายบ้าง
อ๋อ อ๋อเกมเมอร์ทีวีทีเอส
เฮ้ยอยู่ไหน
อยู่ในถ้ำครับ
แต่ว่าถ้ำสุดท้ายจะอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ลืมเอาท็อตมา
น่ะ
เดี๋ยวเราจะตามหา ทางที่ไปครั้งที่แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ไปหา obsidian พี่จะไปหา obsidian
เฮ้ยเจอฮักว่ะ เจอเดอะฮักว่ะ
ไม่พี่จะ obsidian อะดิ
ก็บวกไปเลยมีดาบไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
โอ้ดิทางเอ้ยเฮ้ยดิพี่เห็นแสงสว่าง
มากเลยเนี่ยตอนนี้
นั่นลาวา
ไม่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  มันมันมี obsidian ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องตามท็อตไปหรือเปล่า
พี่ต้องการ obsidian มากเลยเด็
แล้วก่อนนะจำได้นะมันจะมี ไม่ได้เอาไม้มาด้วยสิเรา
พี่มีพี่มีเอามา <laughs> ใครต่อวะ เอาไม่ได้ต่อนึกว่าคนต่อ
เจอทองแล้ว
เออพี่ดี้ระวังซอมบี้ข้างหลัง
เออไม่บอก
เดี๋ยวพี่คนเอง เฮ้ยมันจะเข้าตัวเจอะช่างมันเถอะ
โต้โต้โต้
นี่พี่ได้ทองแล้ว
เจมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาทองทองอยู่นี่ทองอยู่นี่
ตอนนี้เจไม่มองอะไร เจมองอะไรไม่เห็นเลย
ไหนวะนี่
ขอทอดหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจเป็นหน่วยปักท็อตไหม
เดี๋ยวพี่มองเห็นเว้ย พี่มอง
เมื่อกี้ที่บั๊กเห็นทางนั้นอ่ะ
พี่
โต้ขอท็อตหน่อยเดี๋ยวเจเป็นหน่วยปักท็อตให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่โต้
พี่มองชัดพี่มองพี่มองมันมันดูไม่ค่อยชัดหน่อยอะ
น่าจะมืดหน่อยนะท่านผู้ชม
เจขุดเหล็กตรงนี้อ่ะพี่โต้ไม่คิดจะมาปัก
แล้วเอ้ยเฮ้ย ทุกคนทุกคน กลับกลับกลับก่อนกลับก่อน
แป๊บนึงจะขุดเหล็กอยู
อ่ะฮัก่มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฮักมันมาฆ่าพวกเราแล้ว ท่านผู้ชมอย่าถามว่าโปรไหมไม่ครับ
ไม่ครับไม่ได้เล่นโปรครับ
เปล่าโป้
แล้วแล้ว แล้วเดี๋ยวตอนนี้
ไปทางไหนเนี่ย
โอ้จะระบา
อยู่ไหนอยู่อยู่ไหนโต้อยู่ไหนโต้
กิโตสิครับคุณก็
ไปโต้ ไปโต้ไหน
เฮ้ยพี่
อะไร
พี่อยู่นี่
ไหน
ดูชื่อสิ
อยู่สูงเกิน สูงกว่าหัวอีก
พี่จะ พี่จะออกแล้วพี่จะออกแล้ว
เจอหม่องลาวา
อะไรนะ
โอ้โหสามพี่น้อง โอ้โห
อะไรนะ
โอ้โหสุมหัว
เอ้ย
ถ่ายคลิป
นี่มีแค่ยี่สิบกว่าซับเอง โอเค เราจะต้องมาหาของ ต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้
เอ้ยผมมาโผล่ทะเลทรายเว้ย
เฮ้ยโตเกียวมาอยู่ไหน
ทะเลทราย
อ่า ไป ไปไหนแล้วเนี่ย
พี่เจอพี่เจอซอมบี้เว้ย
เดี๋ยวนะ บล็อกใหญ่ก็จะดูแบบ
โอ้ตายแล้ว ต้องการเราต้อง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 การเจอ obsidian มากเลย
หืมเมื่อกี้สว่างเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
Redstone
อ๋อโอเคสว่างละ
ตอกไข่ตรงนี้แม่ไม่เพิ่งไฟพี่ว่ามันไม่เจอ obsidian ว่ะดิเจอ obsidian ไหมจำได้นะออฟตอนที่เราไปอะดิ
ไม่เจอ
obsidian เยอะมากเลย
ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยแหล่ง obsidian เลยเนี่ย
เหรอเอ้ยพี่ต้องอ่านการ obsidian จริงๆด้วย
เราต้องต่อบล็อกไปไม่เมื่อกี้นี่ไง
หก
obsidian เนี่ยมีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยที่ตรงไหนที่อยู่ตรงไหน
ตัวอยู่บนหัวดิเนี่ยขุดลงมาข้างล่างลึกอยู่สูงอยู่
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
ตัวอยู่สูงอยู่
ลงอย่างรวดเร็วดิอ่ะอ๋อตรงนี้พี่จำได้จำได้แล้ว
อ้ายอ้ายเอื้อหลุด
ทำไม
โอ้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะเข้า Apple Card ถือเอ้ยขอโทษนะครับเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงครับ
ดีเจออกไปแล้วดีเจออกไปแล้ว
เจไม่เล่นแล้วลาก่อนเจ
แล้ว อาร์ โอ วี
อาร์ วี ละเจ
แล้ว อาร์ โอ วี ที่นัดที่จะนัดกันถ่าย
ที่ที่จะถ่ายด้วยกันคืออะไรเจ
โอเค
ยุคนี้ไรความปานี
ไปทำนายเอ๋อไปทำนายเอ๋อจึงดี
โอเคครับมาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ชมรอก่อนนะครับ
ที่ไป อ่ะแหลกแหลกแหลก
เดี๋ยวต้องถ่ายอีกรอบโอเคครับ
ครับ
ไปแล้วครับ
เฮ้ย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  obsidian
ลองไปเลยฮะ
ต่อครับต่อ
นัดว่าจะเล่น
โอ้
อาร์ วี ไว้ดีเจเอ้ยไปละไม่อยู่ละเดี๋ยวผมต้องฆ่าตัวตายก่อนโอ้โอ้โอ้
นี่หนีความผิดเหรอ
มีความผิดไง
แล้วเกาะลงมาทำไมวะ
จี ฮะเกาะไม่หาย
เออนั่นแหละเกาะลงมาทำไม
ไม่รู้มันก็
ต้องการเท่าไหร่อะ
หื
หกต้องการสิบใช่ไหม
อะไรสิ
สิบบล็อก
เออ แอปวีว่าอยู่ต้องไปดู โอเคครับ ลองไป
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปเลยสิบสี่
คลิปนี้น่าจะน่าเบื่อหน่อยนะครับท่านผู้ชม ว่า
หาแรกหาแรก
หาแร่อย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยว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 จะได้เป็นนรกแล้วจะไม่น่าเบื่อแล้วแว่
จะอยู่คือว่าอยู่แต่ในถ้ำเฮ้ย
อืม
พี่โต้อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ในถ้ำ
รอด้วยสิ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อยู่ตรงไหนวะ
อืมอืม
อยู่หมองใด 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 ไหนอะ โต้ดีอยู่บนหัวตัว
อือฮึ
อยู่ข้างหน้าละ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปหรอก
ได้เกียรละออกซิเดียน นี่ไง ที่เผาไว้
แล้วแล้ว
ออกซิเดียน นี่ไง
ไปแล้วอ้าว
แล้ว จะต้องลงนรกแล้วคราวนี้
ห้ามลงนรก
รู้แล้วเอาชุดเกราะมาทำไม ไปไปลงนรกกันท่านผู้ชม
ไหน <laughs> ไปไปทำเป็น Nether ต้องพูด Nether Nether
มีฟลินอยู่
เฮ้ยทำทำไฟแช็กทำไฟแช็ก
ว่าไหมไมครับนี่หาเหล็กง่ายเนาะ
เหรอ
อืม
เวอร์ชันแต่ก่อนนะหาโคตรยากเลย
แต่สำหรับ นี่ได้ฟลินมาแล้ว
เลยแล้วจุดเลย
อยู่ไหนอะ
Flintstone
ข้างบนเหรอ โอ้ไม่ คลิปปี้มา
อืม
คลิปปี้มา
อืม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 
โอเคครับ จุดเลย พร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชม สามสองหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่รอละเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ทำชุดเกาะ
พูดถึงพวกเราโปรหรือเปล่า
บอครับ
บอกแล้วครับ
ไม่ได้โปครับ
ในคลิปของผมบอกแล้วครับขออภัยนะครับที่มีเสียงก๊อบแก๊บ
แดกไก่อยู่ครับ ไม่ใช่จะกลับวะ
เดี๋ยวกูโตนกลับบ้านเอาโกโตนกลับบ้าน
ไอเจน่าจะงงเฮ้ยเสกเป้าวะไอเจน่าจะมาตรงนี้ไม่เห็นมาบอกจะนอนอยู่นะ
ไปทำในเออ
น่าจะเดี๋ยวมันน่าจะกลับมาแหละไอเจ
เฮ้ยเอาเห็ด
ก็ไปทำคลิปบนยูทูบป่ะ
ทำไมตายยังที่เก็บเห็ดทำไมคุณไม่ปล่อยเขาจึงมันดำเนินคดี
ขึ้นศาลเพื่อที่จะ
ขึ้นศาลเพื่อที่จะหนี
ต้องแก้รูปคด
คนนี้จะความผิดไป
เพลงเฮียอะไรวะ
เพลงคนแล้วหนี
เออ คนแล้วหนีอ่ะ
ทนทน
เราจะต้องไปตามหาภาษานี้ที่
ของ ล้อเลียนจากเจ็ดนาทีเป็นต้องของต้องตั้งบอมบี้ ทำไม
เนี่ยไงบล็อกแม็กมา เจอบล็อกแม็กมาแล้ว
นะ นะแต่ของพี่มันไม่ใช่แบบนั้นเด้อ
สำหรับผมจะไม่ใช่แบบนั้นผมโต gamer จะเห็นเป็นบล็อกแม็กมาเพราะผมต้องเปลี่ยนเวอร์ชันก่อน ก็เริ่มเวอร์ชัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวก็เปลี่ยน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ว่าจะแจกลิงก์ Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ อยู่ครับ
เออแจกเลยแจกเลยเย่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 
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้ว
ถึงวันดำเนินคดี
นึกว่าจะ
สงสารเพื่อที่จะหนี
นึกว่าจะโกหกกันนึกว่าจะไม่ทำนึกว่าจะไม่ทำคลิป อาร์ วี ด้วยกันนี่หว่าเออ นึกว่าป๊อตแล้วหนีไป
บอสบอสบอสเล่น อาร์ โอวี
เปล่า
กาก
ก็ ลงไปขุดแมกมาคิ้วกัน
ดูแม็กมาคิวสิทำไมมันเป็นตัวแบบนั้นน่ะ แต่ของแต่ของพี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะเด็
มันเห็นเป็นแบบ
เฮ้ยมึงไม่จกเหรอ
ไม่ตก
ไก่ทอด
สารเพื่อที่จะหนี
อ้า จิโมจิ
ขอโทษพี่ชาย
อืม เข้าเข้าเซิร์ฟมาเลยเข้ามาเลย
อืมต้องไปเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับแต่น่าจะคลิปหน้าน่าจะ เดี๋ยววันนี้ลงสี่สามคลิปเลยแล้วกัน
อืม
เฮีย เอาบอลนี้ไปอวดไอ้เฮียจริง
แคสอาร์โอ วี ด้วยเนาะแล้วก็เกมอะไรอีก
ไม่ครับ
มาครับสองอาร์
ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อ
โอวี หนึ่ง
ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อ
คุณผู้ชมเขาบ้ามาครับเป็นสาย
ฮะ
นะลงไปข้างล่าง ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ขวัญแคนเจซี่ไม่เจเจเจเล่นมาครับก็สนุกจะตาย
โอ้ต้องทำคลิปต้องโหลดแอป Viva จริงๆโอเค เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวทำสี่คลิปแล้วกัน
มาดูมา
Minecraft สาม
มาดูหน้ามาดูมา
เฮ้ย magma block อยู่นี่
หาแม็กแม็กมาบล็อกอยู่ไหน
เหมือนกับว่าเป็นกรรมเลย
นะ
อุ้ย อุ้ย
ไหนว่าแม็กมาบล็อก
เฮีย เฮีย
แม็กมาบล็อกมันอยู่ตามเกาะ
ก็ใช่ไงมันอยู่ตามเกาะเนี่ย เนี่ยเกาะข้างล่างเนี่ย
ทำไมมาเกิดตรงนี้วะ ไปตรงนั้นดีกว่าดิ
เนี่ย magma block เต็มเลยตรงเนี้ย เอา magma block ไปไว้ที่บ้านอีก
เอาแม็กมาบล็อกไปทำกับดัก
ฉันรอก่อนถูกคำร้อง
เอาไปทำ ไปทำไปทำ
ไม่ยอมถึงคนตาย
ไปทำกับดักดักควาย
ดักพวกซอมบี้อ่ะ
ดักควาย
จะได้รอดสักที
ดิ พี่ลงไปข้างล่างก่อนนะ
เดี๋ยวนี้ไปขุด magma block ไอ้เหี้ยตายตายตายปานตายปานตายเอื้อบล็อกแมกมา
นั่งนั่งยองยองยอง ถ้าถ้ายองแล้วอยู่บนแมกมามันจะไม่เป็นไร
สารแกรูปกัดดี อันนี้จะความผิดไป ขุดแมกมาบล็อกมาดูนะครับ
นั่นมัน magma block เหรอวะ
นี่ <laughs> เขาเขียนว่าตาย
ไม่ มันต้องอัปเดตเวอร์ชัน
ก็ใช่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ
มันละไอ้นี่นะมันใส่วะ
ผมว่าจะเปลี่ยนเวอร์ชันเดี๋ยวจะแจกลิงก์ คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะแชร์อีกไปให้เจก่อน ไอเจจะได้
รู้ว่า magma block เป็นยังไง
ใช่ อยากรู้ไหมหน้าตา magma block เป็นยังไง
รู้แล้วแหละ
อืมมันไม่ใช่แบบนั้นเลย
เป็นไง น่ะ ดูหน้าตามันดิ magma block ไอ้เหี้ย
หาหน่อยประตูนรกอยู่ตรงไหนที่จะไปหา
คุกคีอุอีอ่ะ คลิปหน้าจะไม่พอแล้วแหละ
ท่านครับสำหรับวันนี้ครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บาย
โอเค
บาย